สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ นกหวีดจากเว็บ thaihousedesign ดอท คอม นะครับ กลับมาวันนี้ก็มีทิปเด็ดๆมาฝากกับท่านผู้ชมทุกท่าน เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบการ ร้องคาราโอเกะนะครับ เอาเลยครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เราเปิดเว็บ YouTube ขึ้นมาได้เลยครับ อ่าสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผมจึงให้เปิดเว็บ YouTube ขึ้นมา ก็เพราะว่าวันนี้ผมจะมาพาทุกท่านเนรมิตเว็บ YouTube ให้กลายเป็นเครื่องเล่นคาราโอเกะให้เราร้องกันอย่างชุ่มปอดไปเลยนะครับ เอาเลยนะฮะเดี๋ยวผมเปิด YouTube ขึ้นมา ผมเลือกเพลงนี้แล้วกันนะครับ แฟนเราเอาแต่ใจนะครับของไอ้น้ำซึ่งคลิปนี้ขอบคุณสำหรับคุณแน็กกี้จูเนียร์นะครับที่อัปโหลดไฟล์ ขึ้น YouTube นะครับ <coughs> เอาละครับเพลงนี้ ลอง play ดู ว่ามีเสียงหรือเปล่า
ตอนโทรไปก็บอกทำไมโทรมาเพราะไม่เคยชอบเขาว่าไม่โทรไป ชวนไปเดินก็บอกให้ไปคนเดียวพอเธอออกไปคน
เอาเลยครับ ทีนี้ หลังจากที่ test วิดีโอไปแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำให้วิดีโอตัวนี้เป็นคาราโอเกะนะครับ โดยไปที่ผมไปที่ System Preference นะครับปาบ แล้วผมไปในส่วนของ Sound นะฮะ ไปในส่วนของ Sound Output แล้วก็เลือก Balance ไปที่ Left ทั้งหมดเลย เอาละครับเดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมกำลังจะบอกว่า ไฟล์ที่คุณแน็กกี้จูเนียร์ได้อัปโหลดขึ้นเว็บ YouTube เนี่ยเป็นไฟล์ที่มาจากแผ่น วี ซี ดี Karaoke ซึ่งมีนามสกุล DAT นะครับ ซึ่งย่อมาจาก ดี เอ ที DAT นี่ก็คือ Digital Audio Tape นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งเป็นไฟล์ในลักษณะของการแยกเป็นสอง channel คือซ้ายขวานะครับผม ซ้ายเนี่ยจะเป็นเสียงดนตรีและขวาจะเป็นเสียงนักร้องนะครับ ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่เราเอาแผ่น วี ซี ดี เนี่ยไปเปิดกับเครื่องเล่น วี ซี ดี karaoke ที่บ้านของเราแล้วกดปุ่มคาราโอเกะปั๊บ เขาจะตัดเสียง channel ฝั่งขวาออกไปให้มีเฉพาะเสียงดนตรีที่อยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็เล่นไปให้เราร้องประกอบไปนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะใช้คุณสมบัติเดียวกันเนี่ยทำให้ YouTube กลายเป็นเครื่องเล่นคาราโอเกะเหมือนในบ้านเรานั่นก็คือปรับเสียง balance ไปฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยปิดเสียงฝั่งขวาไว้นะครับ ซึ่งจะทำให้เราได้เฉพาะเสียงดนตรีแต่จะ ทำให้เสียงที่ได้เนี่ยมีความดังลดลงนิดนึงนะครับเพราะว่าจากที่เราเล่นลำโพงสองข้างซ้ายขวาแล้วก็คือเปลี่ยนมาเล่นฝั่งซ้ายฝั่งเดียวซึ่งจะทำให้ เสียงมันเบาลงนิดนึงนะครับ โอเคครับหลังจากที่ปรับ balance เป็น left ทั้งหมดแล้วก็มาทดสอบดู ชวนกินปลาก็บอกจะไปกินปู อ๋อ ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ชุดจะเยอะ ก็น้อยใจ รักและที่รัก อยู่กับเราก็เอาแต่ใจอยู่กับเราก็เอาแต่ใจเธอไม่ยอมไปเป็นกับใครเธอสนใจจะเป็นกับเราใครรู้บ้างหรือเปล่าเซ็งเซ็งแฟนเราชอบเอาแต่ใจ เอานะครับ แฟนเราเอาแต่ใจนะเดี๋ยว แค่นี้ก่อนเลยกันนะครับซึ่ง ผมกำลังจะบอกว่าเทคนิคนี้ สามารถใช้ได้กับเฉพาะไฟล์วิดีโอที่แยก Channel ไว้ซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเป็น วิดีโอที่เขา merge ทั้งสอง Channel นี้เข้ากันก็ไม่สามารถทำได้อย่างเช่นวิดีโอตัวนี้ นะฮะ
Just say it, just say it, it's alright, alright, alright.
ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะ
ก็เธอมาทิ้ง อยู่ๆก็ทิ้งไม่รู้ทำไม
ปรับ
ไม่เป็นไรนะ
เสียง
ก็คนเคยรัก
ให้เล่นเฉพาะฝั่งซ้ายก็จะยังมีเสียงนักร้องอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
เสียเสียเสียใจ
เพราะฉะนั้น
โทษใคร
ตัวนี้ใช้ไม่ได้ แต่ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ ง่ายไหมล่ะครับ ง่ายๆนะครับไปที่ System Preference ที่ Sound ในส่วนของ Output เรื่อง Balance เป็นแบบ left นะ ก็จะได้เสียงkaraokeตอนนี้ผมปรับกลับมาไว้ที่ตรงกลาง เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณด้วยสำหรับวงไอน้ำนะครับ และก็คุณแน็กกี้ที่อัปโหลด แล้วก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาถึงวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมสัญญาว่าถ้ามีโอกาสได้กลับมาพบกับทุกท่านอีกเดี๋ยวจะนำทิปเด็ดๆมาฝากทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอ ไปร้องคาราโอเกะต่อก่อนนะครับ
โนเกียก็บอกว่าไอโฟนพี่ก็บอกจะลองดีไม่เอาเข้าไป เอาใจเธอลำบากลำบนจริงจริงฉันคงจะทิ้งทิ้งทิ้งให้ตาย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่รู้และเธอจะรักใคร เยอะ เยอะพอทำกันหน่อยก็น้อยใจ รักไม่ใช่รัก อยากจะบ้าตาย อยู่กับเราก็เอาแต่ใจอยู่กับเราก็เอาแต่ใจเธอไม่ยอมมาเป็นกับใครเธอตั้งใจจะเป็นกับเราใครก็บ้างหรือเปล่าเซ็งเซ็งกันเราก็เอาแต่ใจ อยู่กันมาก็เอาแต่ใจอยู่กันไปก็เอาแต่ใจเราก็คบกันไปแล้วไปเธอไม่ทำอะไรกับเราไม่กันเราพูดแรงเราเอา